ขอสวัสดีพี่น้องครับ ชาว YouTube เนาะมื้อนี้มีเรื่องมาเฮ็ดงานอีกพี่น้องคือผมเอาหน่ออินทผลัมเนาะพันธุ์บาฮีนะครับ ที่ผมแยกออกจากต้นแม่พันธุ์นะครับ เป็นบาฮีกินหน่วยสดพี่น้องซื้อมาจากแลบอังกฤษเนาะเมื่อสี่ปีที่แล้ว ต้นแม่พันธุ์อยู่ข้างหลังพี่น้องเดี๋ยวแนมเห็นครับต้นแม่พันธุ์ครับสี่ปีครับ แต่ว่ายังบ่ทันออกผลเนาะครับตอนซื้อมาก็อยู่ในแคปซูลน้อยๆพี่น้องซ้ำปากกาเนี่ยนะครับต้นละ สองพัน เนาะสั่งมาจากแลบของประเทศไทยเฮานี่ล่ะที่เพิ่นสั่งต่อมาจากอังกฤษครับ และที่นี่ปัญหาเพิ่นที่เพิ่นบ่ทันได้แท่งจันทน์นะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นติดแขนงนะครับ ติดนอหลายพี่น้อง ก็เลยมาเลี้ยงนอนะครับต้นหนึ่งก็เจ็ดนอแปดนอนะครับ ผมก็เลยต้องแยกนะครับ แยกเพื่อว่าจะให้จะให้เพิ่นเป็นแท่งจันทน์ติดดอกปีนี้นะครับ ก็เลยต้องเอาแยกแยกออกมานะครับ การแยกก็โอเคอยู่พี่น้องครับ ก็คือเราต้องระมัดระวังนะครับ ในการเฉาะเนาะผมสิใส่เป็นซิวกับค้อนนะครับตอกเฉาะคอยเอาออกทีละน้อยพี่น้องและที่นี่ถึงขั้นตอนที่ผมจะเอามาช่ำลงถุงเนาะครับนอน้อยซ้ำนี่นะครับเราเอาลงถุงขนาดสิบคูณยี่สิบเนาะน้อยน้อยก็สิบคูณยี่สิบครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อครับพี่น้องครับขั้นตอนก็บ่ยากนะครับเขาใส่ฝุ่นหมักนะครับที่ล้วนซุยดีครับนะครับ เป็นผสมฝุ่นนิดหน่อยพี่น้องแล้วปกติมันต้องท่า ยาเนาะพวกยาล่าสีแดงนะครับแบบแบบท่านายางนะเอามามาท่านะครับ เพื่อบ่ให้เกิดเชื้อราแต่ว่าผมบ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับก็คือเอาลงเลยพี่น้องเอาเอาเอาลงลงในถุงเนาะประมาณจักเอาเอาเกือบลึกถึงเกือบถึงก้นถุงสำหรับพี่น้องทีนี้เขาก็เอาดินลงครับดินก็เป็นดินหมักนะครับ ที่มีส่วนผสมของปุ๋ยคอกเนาะครับยาหมักก็คือเฮ็ดให้เขาติดก่อนพี่น้องตามที่ผมเคยแยกมานะครับ มันก็ถือว่าติดอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเนื่องจากว่าตาที่เขาเฉาะออกมาเนาะหรือว่านอที่เฉาะออกมานี่มันมันบ่ได้ช้ำนะครับเขาก็อัดลงก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าให้รากครับที่ผมเฮ็ดปีกายนี่ครับ เดือนเดียวมันออกพี่น้องออกหลอกออกออกรากนะครับ แล้วก็เอาไปลงปลูกได้เลยนะครับ หลังจากออกรากแล้วนะครับรากเต็มถุงเดือนเต็มถุงเนาะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณบ่เกินสองเดือนนะพี่น้อง ครับเอากระกอกฝุ่นลงนะครับ เป็นดินดินปลูกเนาะ เก็บขึ้นมา ก็จะได้ประมาณนี้พี่น้องเฮารดน้ำให้ชุ่มตลอดนะครับแล้วก็เอาไปวางไว้อยู่ที่ร่มเนาะ เพื่อให้เขาได้ติดก่อนกิ่งข้างเฮาก็ต้องเอาออกให้เบิดผมก็สิตัวนี้ก็เจียวออกครับจะเอาไว้เหลือแค่ แค่ทั้งกลางกิ่งกลางกิ่งเดียวเนาะเพื่อที่จะลดการคายน้ำเพื่อให้ยอด หรือลำต้นได้ออกรากเร็วนะครับ ก็ได้มาประมาณสิบกว่านอครับพี่น้องก็คือสิ สาธิตให้เบิ่ง เนาะเบื้องต้นนะครับปกติแล้วต้องลอกออกพี่น้องเพราะว่ารากเขาจะเกิดบริเวณที่เขาเขาสับนี่ครับ นี่ครับบริเวณ ถ้าเขาตัวนี้ออกถ้ารากเข้ามามาแทงนี่ปุ๊บมันก็ดนนะครับดนเพื่อสิออกถ้าเขาออกได้ก็ดีนะครับ บิดออกนะครับ ปกติต้องเอาออกเบิดนะพี่น้อง ครับรากก็จะออกบริเวณนี้ครับบริเวณสันเนี่ยครับ ก็เอาลงถุงพี่น้องครับคือเก่านะครับ พี่น้องที่ ปลูกอินทผลัมเนาะไว้แท้ กินนะครับ เวลาเขา มีนอมีตามีลูกแล้วเขาก็ควรที่แยกออกลงถุงเพื่อที่จะทำการเพาะขยายพันธุ์ต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ให้ความรู้พี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะครับ ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับตาม ที่ ได้ศึกษามาเนาะได้เคยแยกเคย ปฏิบัติมานะครับให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับ หรือท่านใดมีเทคนิคดีๆก็แนะนำเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับมีสาระดีๆให้พี่น้องได้เบิ่ง ตลอดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม